โรงเรียนแล้วบ่ล่ะ ปาด กินข้าวแล้วไปล่ะ โทษที่ไปโรงเรียนบ่ซั่นพ่อตาไปส่งบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
จ้าตาสิไปส่งหลานแล้วบ่ตา
แม่นครับ
จ้า โอ้สิไปหวัดดียายจะเกินว่าซั่น <laughs> จ้า ปาดอาอายก็เรามาตาบ้านคุณบ่ไปนอนอยู่น้ำน้องคุณบ่ยะล่ะ โอ้เลยมาแต่งชุดอยู่พี่ซื้อจ้า ไปหั่นล่ะ ปาดเก่งคักเนอลูกข่อยเอาสิย่างไปซั่นบ่ โอ้เรามีรถอยู่ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ใช่ละ พอหน้าที่ไปละล่ะ อาอายสิขี่รถไปเอาเองบ่ยะล่ะ ปาด แม่ถ้าได้พ่อหน้าที่อยู่ <laughs> สิไปทางใดล่ะล่ะ มาล่ะให้มา ปาดเก่งแต่อาอายขี่รถไปเองว่าซั่นแล้วว่าบ่ให้ตาไปส่งเลยติละ ตาก็ยืนเหลียวเบิ่งหลานอยู่นั่นล่ะ <laughs> ย่านตาหลานไปบ่ได้ มาลายมามาทายคนดังอยู่ <laughs> จ้า ไปท่านเข้าแถวว่าละละ เออว่าท่านก็บ่เป็นหยังดอกใช่ไหมละเบิ่งรถเด้อรถกำลังมาอยู่ ว้านางเอกหน่อยข่อยคนดังบ้าน คนดังตำบลคอยไงพี่น้องเอ้ยสิไปโรงเรียนบ้านดอนแค้นนี่ละโรงเรียนบ้านคอดอนแค้นเนาะละ ไปจ้าสวัสดีจ้าอีหล่าโชคดีไปขี่รถผ่านหน้าบ้านยายไปนี่ละ พาดเราสิไปโรงเรียนพะนะพี่น้อง คนหน้าไปหรอ โรงเรียนกับว่าไก่บันไดดอกไปแล้วอาอายพี่น้องเอ้ย เห็นตะก้นแล้วพุ่นล่ะเห็นตะโซนพุ่นน่ะ ป้าดโชคดีโชคดีเด้อล่ะเด้อ ใกล้สิฮอดโรงเรียนแล้วตัวนี้
คิดไว้สิ
จ้า อุ้ยไปทายลูกหลานอาอายไปโรงเรียน
บ่มีเนาะ
ยายอ้วนเจ้าสิเอาหยังล่ะ
โอ้ยข่อยก็มาหาอาหารนี่ล่ะจ้า
<laughs> ข้าไปทายนางเอกอยู่นางอ้วนเอ้ยเรียกเอารถจ้า
เรียกเอาละกันนี้รถเนาะ
จ้า <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากเด้อยายอ้วนเด้อน้องอาอายก็ไปโรงเรียนแล้วบ่เห็นฮอดสวนแล้วพุ่นน่ะพี่น้อง ไปคลิปนี้ก็จะเกี่ยวไปแค่นี้เนาะยายอ้วนเนาะ
จ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณมาก